เอาเอา เย้ <laughs> ไป ไป ไปเนาะ มา มาบักแดงยางน้ำพุ ว้าว
เอ้ย เอ้ย เอ้ยยากค่ะเห็นปะ
พูดซะแบบว่าอีบลูพูดเพื่อแองวิเฮานะ เด้ฮอดละฮอดละ ไอ้กระทือกระตายใหญ่แห้งเลยตัว สบายดีสบายดีพี่น้อง มาพบกันอีกแล้วเนาะกับสองสแหลบรรณาสู้หนึงเนาะพี่น้องมื้อนี้นะมายามปลาเนาะพี่น้องมากับสะคอมมามาหาหน่อไม้
ไปไปเต็มกระตานี่ก็มา
นางสิพาเขาปลาเนาะพี่น้อง
เต็มกระตานี่ก็มา
เบิ่งอันเบิ่งกระตา <laughs> หน่อไม้เป็นตะยานแห้งนี่
เต็มกระตานี่ก็พ่อ
เต็มนี่หิวมาได้พอดีโซ่
เฮ้ยลืมมี
พี่น้องพี่น้องกำลังสิถามว่าเอาหรือบ่มีเพิ่นว่าลืม เอามีอีกแล้วเนาะพี่น้อง นี่เที่ยงนาสะคอมเด้อพี่น้อง เกี่ยวแล้วแล้วเขาเพิ่นนะยังแต่กู ฝนตกห้ามซ้ำ <laughs> เกี่ยวเขาไอ้ฝนตกห้ามซ้ำมันนะ
แม่ค่ะย่างไปแบบเพิ่นมั่นใจว่าเพิ่นสิเพิ่นฮู้จักปลาดีได้
ไปพี่น้อง ตีพากันเขาทางเดินเลยเฮ้ย
รอความหวังกับท้องทะเลที่ว่างเปล่า
กูว่าพี่สิตีกันมึงแล้วในป่า <laughs> เสียงมึงนะ
หาหน่อไม้เด้อ
หาทำไมเด้อพี่น้องบ่
ตั้งแต่ทำงาน
อยากมันอยากกระตากับพ่อแห้งแล้วกูว่ามันมุดลงดินคือเก่า
ถ้าสีขาวลองนี่
น้องได้กับข้าว
รับลงนี่
อ่า ไปพี่น้อง
หากับผู้จักปลาคือกันนะ
ให้นั่งภาพไป
เรียนกด
ไปพี่น้อง ใส่เห็นแล้วโอ้นางเห็นแล้วพี่น้องมันเป็นเหี่ยวเด้อ สองนี่
ใจหนึ่ง
ฮักเลยโอ้
ว้าว
คักแห้งอลูเฮ้ย โอ้คักแห้งอลู นี่ ฮักแต่บ่เฮ้ย
มันบ่ฮักเลยอะไปเลย
มาฮักเอง
ดึงลงทางปืนแบบตัวนั้นแน่
อ้าวจับสีฮักตัวนั้น
สามสาม
มาตัวนี้นะพี่น้อง โอ้ตัวนี้ใหญ่เด้อเฮ้ย
อ่ะอ่ะเล่นง่ายด้วยค่ะบอลเน็ตง่าย
<laughs> เพิ่นมาสักความว่ามักเม็ดใหญ่บ่สักความนะ อ้าวปอกเลยนางว่ะ หาน้ำปอกน้ำเลยนะพี่น้องเพื่อว่าเป็นการเสียเวลายามแกง
เนี่ย
ปอกก็
ปอกกันบ่
ปอกใส่ทุกอย่างลูกกูว่ะ
ปอกเลย คงบ่ว้าว มาปอกอยู่เที่ยง
เออมาปอกอยู่เที่ยงก็ได้ไป ฮักฮักปอกปอกใส่ มึงน่ะฮักยาวโพดว่ะ
เที่ยงอยู่
น้องพี่น้องมาปอกอยู่เที่ยง <laughs> เสียงคุณพ่อหัวน่ะเฮ้อเฮ้อน่ะ
เลิศคนลุก
ไป
ไปงานไป
ตอนนี้เลาะแถวแคมทางแล้วพี่น้องเขาเลิกไล่ยันลงเพราะว่าห้ามบ่จักป่าแน่เนาะ
เอ๊ะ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 
บ่ชำนาญในป่า พี่น้อง ฮักแหนงน้อยๆแหนงน้อยๆสำเนียงแกงแซ่บนะพี่น้องปอกๆแล้วบ่ต้องทับ ต้มแกงเลยเนาะพี่น้องนี่ เอาพี่น้องทางซักคอม ไป เนาะพี่น้อง เออมันมีเป็นหยอดอยู่เด้อ
คือมากระตาย
ไป อ่ะเฮาเป็นคนเฮาเป็นมือกลองกับเด็กถือกระต่ายเพิ่นเด้อบัดนี้ <laughs> โอ้พี่น้องเหี่ยวมันยาวอยู่เด้อ พี่น้องพี่น้อง นี่ <laughs> นี่ไง โอ้ นี่ต้นทางในนะเฮ้ยก็มี อ่ะ พันไปนำเนาะพี่น้อง เบิ่งสิฮักอ่ะ
มาปอกเทียง
มาปอกอยู่เทียง มาปอกอยู่เทียงมาปอกอยู่เทียง
ปอกที่นี่ไม่ได้นะคะยุงเยอะค่ะ เฮ้ยสิฮักเอาก็ได้
เออฮักเอาแต่ นี่ ยิ้มดูสิถ่ายรูปให้ เออได้เลย ยังตัวนี้อีกพี่น้อง โอ้ยไม้ทางตาละเพื่อน อัส นี่ มึงดูกระตาบักใหญ่แล้วพี่น้อง บ่ต้องใส่เสียมสักคอมเพิ่นว่ารุ่นนี้
ทำไมเจ้าหักบ่เบิดนี่
ใช่เขาบ่เห็น ไปต่อ โอ้ย ของเพลงอื่นซะเออเพลงนี้มันเย็นโพด
เดี๋ยวยิ้มมาแล้ว
เนาะพี่น้องแน่น้อยแบบนี้แกงแซ่บติดอยู่ที่ว่าเฮาสิดูปอกบ่ นี่เนาะพี่น้อง อ่ะตัวนี้อีก นี่ ดูนางแก่
ไปละจะยังไปละ
ไป เฮ้ยตัวนี้มันคือบ่เอาซะ
เฮ้
เป็นได้ได้คือถิ่มกระตาบัดนี้ เป็นได้เฮ้อซักคอม
มันล่ม
เนี่ยพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ มือกล่องกับสิล่มเลยเด้อ
เขาบ่ได้เฮ็ดได้
ไผเฮ็ดซะ
เขาบ่ได้เฮ็ดเดี๋ยวมันล่มเองมอนมันได้ เขาก็โทรมาอยู่ดีมันล่มเอง เขาเห็นหน่อไม้แล้วเขาละปะมันอยู่แล้วมันหลงง่ายหลังไป ไหนเลย
อ้าวสอนไปนำ อ้าว หน่อไม้มันใหญ่ส่ำใดฮะ อู้อ้าว
เลิศ
ดีแล้วยังมีหยอดให้
เลิศปะล่ะ
เลิศปะล่ะ
อ่ะเลิศ
อ้าว
เอา
ไปปออยู่นอกนะพี่น้องปออยู่เทียง เด้อเฮ้ยตัวนี้เหี่ยวยาวๆฮะ อ่า น้องพี่น้องสิพอแกงแล้วเด้อ กระตาใหญ่เด้อเนี่ย อ้าวไปทางใดเฮ้ยบัดนี้
เราไปลงลง
ไป
เขาเหมือนแล้วนะ
เมื่อละ
เขาเหมือนเฮงแล้วนะ
มา
มา
มาเบิ่งทางนี้เด้อ
ทำไม อ่ะเน่
ใช่
แต่บ่เห็นบ่
อืม
หน่อบักงาม
อ่ะ เบิดละ เบิดหรือยัง เบิดหรือยัง
ไปตามห้อง น้ำใช้นี่
ให้พี่น้องข้ามห้องหน่อยเด้อ โอ้น้ำใสเว้ย นี่ มันเป็นคลองนะพี่น้องคลองห้องน้
ปลาปลา
ำน้ำใสอยู่ ไป ผู้ไปขามนั่นคือ ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
อยากลองจนได้
ฝนตกนะพี่น้องให้มันหลดเปียกๆเมือกๆนะ หักเลยจ้ะ อ่ะตัวนี้
แหนงมากเลย
<laughs> มันยังแสบ ตัวนี้อีกแล้วพี่น้อง
อืม
อืม
เลิศละ
อ่ะตัวนี้อีกแล้วพี่น้อง ไปพี่น้อง หาเราออกนะพี่น้อง พอกินแล้ว หาเราออกเมื่อเที่ยงเมื่อปออยู่เที่ยงอ่ะ
หาแหละ
หาละ หาละกับป้าเอาไปปออยู่เที่ยง เดี๋ยวให้มาตัวนี้หน่อย นี่ครับพี่น้อง นี่เนาะ นี่น้ำไม้ค่ะ ก็คือเขามาอยู่ก็คือเอาตัวแนง <laughs> ก็เอาตัวแนงก็บ่ย้อนมา
หูมีตาหามีแววไหม ไม่
ไม่เห็น
เมื่อยแล้ว ไป แกมาอะไรกับแกเมื่อ
พอแล้ว แกมาแต่แกมา
<laughs> เมื่อเลยเนาะ
ไปปอกอยู่เที่ยงแล้วพี่น้อง
พ่อเลย มานะ เมื่อเลย เฮาสิมาปลอกหน่อไม้กัน ผู้ใดนะ หอดเที่ยงเลยเนาะ เมื่อยเติบหนึ่ง
เมื่อแต่ ถ้าปอกก็ไม้แล้วพี่น้องวันนี้นะ
ตายังไงเบิ่งดูหามันได้หลายอยู่
ห่อนงดงามกันละ โอ้ ไม่พลาดเด้อ เอาพี่น้อง
ไว้เฮ็ด หน่อไม้หนึ่ง
ใช่ไปหาหอดชายลูกนี่
หอดได้
อันนี้
หาหน่อไม้
ไกลๆนี่
เดี๋ยว
ไปหาได้นี่ได้กันรอว่าเมื่อคืนนี้มันนี่
เด้รอขึ้นนี่ก็ได้
พอแล้ว
รอแล้วเมื่อคืนนี่
พลาดแล้ว ปอกได้พี่น้องมา
หอยวนไปวนมาอยู่ลง
ปอกนะพี่น้อง
ฮะห่วงเบิด
ปอกเมื่อ
หากดอกยังเขียวอยู่
ต้มแกงเลย
ของข่อย
ไปแม่ไปเก็บผักขะแยง
ของข่อยจะให้หนึ่ง
ไปอย่างนี้มียานางด้วยเหรอเฮ้ย ยานางท่านนี้มี
น่ามาอยู่เพื่อน
เออมาอยู่เพื่อน
สามสี่ให้
เจ็ดไห้ตัวหน้าแค่ไหนจะมัดเป็นกำ
จังหวะสิลงไปเก็บผักกะแยง
แล้วพอจะขึ้นไปตัดน้ำไม้ไม้บงก่อน
ไม่พวกนี้ใช่นี่เรานะ
ปอกเลยพี่น้อง
เอาปอกให้
โอ้ย เว้นแล้ว
หามากับปอก
เอง
อีพอเกิดไปเอายังไม่ได้
นางสิปอกให้เองนาง
พอเกิดไปเอายังไม่ได้
นางมักปอกหน่อไม้นางเซียนตอง
เอาแล้ว เอาไปแล้ว
ค่ะเกาเก
ลำใหญ่ๆอ่ะได้
เกาจนเก
แล้วเลยพอเบิ่งตอนนั้นมาพอท่านสุดบัดขึ้นไปเบิ่งอีกทีนึงเข้าไปแล้วอ่ะ
อ๋อ ลองดูก้มของข้าวหน่อยพี่น้องพันออกมาเป็นงา
นี่นะวางสีลงเกี่ยวผัก
ข้างนั้นก็มีดกๆเด้อพี่น้องก็จะเอาพันออกมา
แล้วเบิ่งนี้เดี๋ยวอย่างนั้นนี่
<coughs> เฮ้ยมีคนว่าพืชอีกแล้วเด้อ
ไป
ไปคือบ่
นี่มะขามดกๆพี่น้อง
เมื่อมัดหัว เราเข่า
พันมาเป็นงาเลยเลยเนี่ย อ้าวปอกต่อ นางเสียนด้วยนางปอกไว้ระวังมันเห็ดมือเด้อ
จะจับจักหน่อย
เก้าร้อย
นี่
บอกนะ
อ้าว
มันเนาะ
มันน้อยไปน้อยก็มันเลื้อยแล้วเก้าร้อยมันเก้าร้อย
จะหอยมัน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 
อืม
มันใหญ่และอายมัด
เด้ โอ้มันเป็นด้วย มันเป็นด้วย
เนี่ยกันสามมัดแอนไปอยู่ยังสีกันมัดครับ
อ้าว
ทางละสามมัด
เยอะเมียเธอละหุ่นดีกันดัก สละสะเอา ยามลมเลยอย่าออกแต่ลมเด้อ
<laughs> ปิวแวงกันหาบเขา
โอ้ยมือว่านนี่
กันหาบเขาลมพัดยังอยากปิว
มือกันหาข่าวเด้เห็นบ่ครับ มือกันหาข่าวเลยโลกไม่แห้งนะ กันจุดเท่กันจุดสิโล
ยามลมเลยอย่าให้ออกแต่เฮือนเด้อ
อ้าว นี่เนาะพี่น้อง หลายๆเต๋อนะพี่น้องจึงเคิงคู่ เมื่อแกงได้บัดนี้ แกงซุ่มแกงรวมนะบัดนี้พี่น้อง นี่พี่น้องสำเร็จแล้วเนาะบัดนี้นะสิเมื่อแกงเนาะมาแกงซุ่มอยู่บ้านสะแหลเนาะ สะแหลก็สิได้จบคลิปแล้วสิได้ไปพ้อคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง <laughs> อย่าลืมมันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสะแหลในเด้อบ๊ายบายสบายดี